ต้องขอบคุณลูกค้านะครับ ที่มีออเดอร์สบู่ขึ้นมาแล้ว วันนี้จัดไป 30 ชุด ก็สั่งมาได้รัวๆ เลยนะครับ สบู่แบบนี้ทำเองกับมือ สูตรสบู่เป็นของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ที่เขามาสนับสนุนเราไว้ ก้อนหนึ่งก็ 50 กรัม ราคาก็ลองถามกันดูนะครับ พูดในนี้ไม่ได้ เดี๋ยวมันตัดอีก สบู่ที่ละออฟาร์มเนี่ย จะเป็นเบสสบู่ที่เขาผสมว่านหางจระเข้ไปแล้วนะครับ เป็นกลีเซอรีนใสๆ และเราก็นำเอาสารสกัดจากเมลอนใส่เข้าไป สีเขียว และเมลอนสดๆ ที่สกัดเองที่ละออฟาร์มนี่แหละครับ ถามว่าใช้ดีไหม ก็ไม่รู้สินะ ลูกค้าสั่งบ่อยๆ แบบเนี้ย ก็คงจะเป็นยังไงล่ะนะ ก็คิดเอาเองนะครับ เพราะว่ายอดสั่งซ้ำปังๆ แบบเนี้ย เห็นทีจะดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่นะ ลองใช้กันดูหรือยัง ที่สำคัญผลิตภัณฑ์แปรรูปอย่างนี้ มาเรียนฟรีๆ ได้ที่ละออฟาร์มนะ แต่ต้องบอกก่อนนะ แจ้งมาล่วงหน้าสักหน่อย เพราะบางครั้งอ่ะ วัสดุอุปกรณ์มันไม่ครบ เพราะเป็นสินค้าขายดีนะครับ มันเลยอาจจะพร่องไปบ้าง ก็ต้องหาซื้อมาเติมนะครับ เรามีหลายแพ็กเกจให้เลือกนะ จะเป็นสบู่ล้วนๆ หรือใส่ซองพลาสติก หรือใส่กล่อง สนนราคาก็ต้องมาปรึกษากันเองนะว่าชอบแบบไหน มีนำไปจำหน่ายแล้วสองสามรายนะครับ อันเนี้ยลองคุยกันได้ว่าสนนราคา เพื่อจะได้เอาไปทำกำไรกันนะครับ ที่ละออฟาร์มเนี่ย นอกจากจะให้ความรู้ด้านการปลูกเมลอน ด้านการขยายพันธุ์พืช ด้านปุ๋ย ด้านดิน ด้านน้ำหมักแล้ว ยังมีการสอนการแปรรูปแบบนี้ด้วยนะครับ ให้สมกับเป็นที่ไว้วางใจของเกษตรอำเภอบางบาล พัฒนาชุมชนของอำเภอบางบาล กลุ่ม สพก. เครือข่ายของอำเภอบางบาล อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ด้วย สำนึกฮักบ้านเกิดซีซั่น 2 ละออฟาร์ม